นะครับวันนี้ มาดู วาง girder แถว แม่กาหลวง นะครับ ก็ ดูกันไปนะครับแขวน girder นะครับแขวน girder แท่งปูน ครับ แท่งปูนก็50กว่าตันต่อแท่งนะครับ52ตันกว่าๆ แล้วเสาคูณหนึ่งก็แขวน8แท่งนะครับ แขวน8แท่ง ก็ พยายามเก็บบันทึกไว้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะครับ ดูนิดๆหน่อยๆพอแล้วละครับ